ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีผู้ติดตามทุกคนเลยนะครับผมก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นครืนดักไก่นะครับก็แรกๆเลยเดี๋ยวผมเราไปดูรายละเอียด ของครืนกันเลยนะครับผมก็จะมีสองแบบนะที่ผมจะรีวิววันนี้จะเป็นงานบ่วงคู่ แล้วก็เป็นงานบ่วงเดี่ยวนะเดี๋ยวเรามาดูชุด เดี่ยวก่อนนะครับสำหรับงานเดี่ยว นะครับ นะนี่เป็นงานชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับผม เป็นงาน ยอดฮิตเลยนะครับผมนะสามสิบเอ็ดหลักแล้วก็จะมีอีก ของชุดสิบห้าหลักนะจะมีสองขนาดนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นงาน ของสิบห้าหลัก ลูกค้าจะใช้ไปดักทางนะครับ อ่าก็ถ้าเป็นงานสามสิบเอ็ดก็จะเป็นอ่าส่วนใหญ่จะใช้ล้อมนะครับ นะใช้ล้อมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผมนะความยาวของหลักชุดนี้นะครับ เจ็ดนิ้วนะครับผมนะหลักยาวเจ็ดนิ้ว ความกว้างของบ่วงห้านิ้วนะครับ ดูงานพันหลักนะครับเป็นงานพันหลักแบบเกลียว นะครับงานพันหลักแบบเกลียว สีใบไม้แห้งนะครับ นี่เป็นสายหนังนะครับสายหนังถักนะครับผม แล้วก็ เอ็น เป็นงาน เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะครับ เป็นงาน เอ็น เบอร์เจ็ดสิบปอนด์นะครับ ห่วงทองเหลืองเป็นห่วงทองเหลือง เบอร์สิบเจ็ดนะครับ สองชั้นนะครับผมห่วงสองชั้น นะครับไม่ไม่หลุดแน่นอนนะครับผมนะ อ่าแล้วก็ นี่เป็นงาน ปลายเอ็นนะมีตัวล็อกพร้อมเลย นะครับต่อด้วยสาย พี อี ต่อด้วยสาย พี อี นะพร้อมรังเก็บเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นงานสีใบไม้แห้งทั้งชุดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ อยากได้เป็นงานสีใบไม้แห้งก็เป็นชุดนี้เลยนะครับ ชอบแบบไหนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นงานสีดำนะครับก็ปลายเหล็ก ก็เราแหลมเรียบร้อยนะครับผม เราให้เรียบร้อยนะแหลมแล้วนะครับผม เป็นงานห่วงทองเหลืองสองชั้นทั้งหมดเลยนะครับผมความยาวของชุดนี้ประมาณ สามเมตรได้นะครับผม นะความยาว นะเวลาเราเปิดบ่วงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานสิบห้าหลักก็จะเป็น อ่าสิบห้าหลักก็ส่วนใหญ่จะใช้ดักทางนะครับผม ก็จะเป็นงานสิบห้ายาวประมาณเมตรกว่าๆนะครับผม แล้วก็ราคานะครับถ้าเป็นงานเดี่ยวสามสิบเอ็ดตอนนี้ผมจัดโปรนะครับปกติขายหกร้อยห้า อ่าซื้อสองชุดราคา หนึ่งพันสองร้อย ก็จะตกชุดหนึ่งหกร้อยนะครับผมนะของมาตรฐานแน่นอนนะครับผมนะของมาตรฐานแน่นอนนะผมรับประกันเลยนะครับ ทุกชิ้น นะงานที่ร้านนะครับผม นะถ้า ไปถึงมือลูกค้าแล้วมีปัญหาเลยก็สามารถเคลมได้นะครับ อ่าแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าด้วยนะครับผม นะ ก็เรามาดูของบ่วงผีเสื้อกันต่อนะครับถ้าเป็นงานผีเสื้อนะครับผมจะเป็นงาน ยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วง นะครับ นะ ยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงถ้าเป็นงานของบ่วงผีเสื้อก็จะมีสองขนาดเหมือนกันก็คือจะมีขนาดของสิบห้าหลัก อ่าสิบห้าหลักสามสิบบ่วงแล้วก็ อ่ายี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงนะครับ ก็รายละเอียดก็ต่างกันนะครับ นะต่างกันก็จะเป็นที่ N นะครับผม ตัว N ก็จะเป็นตัว N เบอร์เบอร์แปดสิบนะครับสำหรับงานเดี่ยวก็จะเป็นงาน N เบอร์เจ็ดสิบนะครับ อันนี้จะเป็นของงานที่ร้านเลยนะครับมันมันจะต่างกันนะครับมันแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเลย นะครับผม นะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำก็คือส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันนะครับ นะที่เขาเล่นกัน ส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเล่นกันมีหลายแบบนะครับผม นะ เล่นบ่วงใหญ่กันบ้างก็มีนะครับผมนะบ่วงเล็ก ขนาด นี่เป็นขนาดมาตรฐานนะครับถ้าเป็นบ่วงห้านิ้วนะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับผม นะของผีเสื้อก็จะต่างเฉพาะ N นะครับตัวอื่นเหมือนกันหมดเลย นะครับ นะเป็นห่วงทองเหลืองสองชั้นเหมือนกันนะฮะหลักก็ยาวเท่ากัน ต่อด้วยสาย พี อี เหมือนกันนะครับ นะงานพันหลักก็แบบเกลียว เหมือนกันนะครับก็จะมีสองสีให้เลือกเหมือนกันนะฮะ นะสองสีสองสีนะครับผม สีดำแล้วก็สีใบไม้แห้งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับงานเซตนี้นะครับผม ก็สำหรับลูกค้าที่ นะจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมนี่ก็ ต่อไก่ได้แล้วนะครับช่วงนี้นะก็อยู่ที่ ภาคด้วยนะครับว่าภาคไหนนะที่ที่พร้อมต่อได้แล้วนะช่วงนี้ ภาคใต้ก็มีบ้างแล้วนะครับผมนะ ก็ไปต่อได้แล้วนะครับ โอเคนะก็สำหรับ ต้อนรับปีปีใหม่นะครับผมก็ นะจัดโปรโมชั่นให้นะครับผมลูกค้าที่จะรับสองชุดก็จะได้ราคาประหยัดหน่อยนะครับ นะ ชุดเดียวก็ราคาเดิมฟรีค่าจัดส่งเก็บปลายทางให้ด้วย นะครับราคาเดิมฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ นะงานสามสิบเอ็ดงานสิบห้านะครับงานสิบห้าแล้วก็งานยี่สิบเอ็ดผีเสื้อ นะงานผีเสื้อเป็นงานสิบห้าหกร้อย อ่าสิบห้าหลักหกร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นงานเดี่ยวอ่า งานเดี่ยวสิบห้าหลักอ่าสี่ร้อยนะครับสิบห้าหลักสี่ร้อย งานงานผีเสื้อสิบห้าหลักหกร้อยนะครับผมงานเดี่ยวสามสิบเอ็ดก็หกร้อย นะซื้อสองชุดพันสองนะครับ ถ้าเป็นงาน ผีเสื้อยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงเนี่ยซื้อชุดหนึ่งเจ็ดร้อยห้านะซื้อสองชุดพันสี่นะเราจะลดถ้าลูกค้าซื้อ เป็นชุดอ่าเป็นสองชุดก็จะลดเหลือชุดละเจ็ดร้อยนะฮะเป็นพันสี่รวมค่าจะส่งอะไรเรียบร้อย นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะสอบถามเพิ่มเติมเรื่องราคานะถ้าถ้าผมพูดตรงนี้แล้วไม่เข้าใจ นะยังยังไม่เข้าใจเรื่องราคาก็โทรมาสอบถามกันได้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์บนจอนะครับก็จะเป็นเบอร์ติดต่อของที่ร้านลูกค้าสามารถโทรมาได้ นะตลอดนะครับผมนะ ร้านเปิดทุกวันนะครับจัดส่งให้ลูกค้าทุกวันนะครับต่างจังหวัด ก็จัดส่งนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงคลิปตรงนี้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะแล้วก็ฝาก อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ